โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสินค้าขายดีอีกหนึ่งคันนะครับ กับเจ้า GLC สองห้าศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นเบนซินนะครับคูเป้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็มีเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าชอบนะครับคลิปนี้ที่ AB Premium Motor เป็น Product Champion นะครับ มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ GLC ไปดูในคลิปครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้า GLC นะครับสองห้าศูนย์ คันนี้เนี่ยคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับป้ายแดงออกศูนย์นะครับมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับคันนี้มาไกลจากหนุ่มชาวเหนือนะครับเดี๋ยวมาดูความสมบูรณ์ของเขาบ้างนะครับแต่เนื่องจากของเขาเป็นตัวคูเป้นะครับกระจังหน้าของเขาก็จะไม่เหมือนกับตัวซีดานนะครับหรือตัว เอ เอ็ม จี ธรรมดานะครับกระจังหน้าของเขาจะเป็นแบบ diamond grille นะครับแล้วก็กันชนหน้าแบบ เอ เอ็ม จี เนี่ยสไตล์ก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ากระจังหน้าจะไม่เหมือนกันนะครับดาวใหญ่นะครับกระจังหน้าจมดาวจมแล้วนะครับตัวนี้นะครับให้กล้องสามร้อยหกสิบมาเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็มองได้จาก Bird Eye View นะครับพูดง่ายๆคือจากมุมสูงนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ Park Sensor นะครับหกจุดนะครับคิ้วโครเมียมนะครับยาวๆนะครับแล้วก็สไตล์ เอ เอ็ม จี ก็จะค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์นะครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันสักนิดหนึ่งนะฮะด้านข้างของเขานะครับก็จะเป็นล้อลาย เอ เอ็ม จี ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้เนี่ยยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ยางโตโยตัวนี้ยังใช้ได้อีกยาวนะครับใช้ได้อีกยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าซื้อไปก็ประหยัดเงินแน่นอนนะครับก็เอาไปขับได้เลยนะครับแล้วก็มีขึ้นมาถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็นกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศาด้านข้างด้านล่างเนี่ยนะจะมีกล้องซ่อนอยู่นะครับไฟนะครับเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับรุ่นนี้ได้ Smart Entry มาด้วยนะครับล้อหลังนะครับเป็นสเปคเดียวกันนะครับกับชุดหน้ายางเพิ่งเปลี่ยนมาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้สบายใจได้นะครับยางเขาเปลี่ยนปลายปีมาแล้วเขาวิ่งน้อยนะครับก็ยังได้อีกปีหนึ่งนะสบายๆเลยนะฮะแล้วก็ไปดูด้านหลังกันบ้างครับไปดูด้านหลังด้านหลังเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกสไตล์คูเป้นะครับสไตล์คูเป้เนี่ยด้านหลังของเขานะครับก็จะเป็นทรงแบบสุดตัดสไตล์คูเป้นี่นะฮะแบบนี้ GLC สองห้าศูนย์ ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันด้านหลังจะเป็นตัวเปิดแบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับกดปุ๊บเปิดปั๊บนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวมาดู รายละเอียดนะฮะไหนๆก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะดูโครงสร้างกันหน่อยนี่ดูพลาสติกอะไรต่างๆ ไม่ได้แกะเลยนะอุปกรณ์นะฮะก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นอ่าเป็นที่เก็บของนะครับ เดี๋ยวเราไว้ในนี้ให้ครับแต่อย่างที่บอกแหละคันนี้ก็นะฮะดูโครงสร้างกันหน่อย สวยมือเดียวอ่ะมันก็ไวอ่ะนะนะครับสวยมือเดียวมันก็ไวนะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ฝาท้ายต่างๆ สวยงามนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับเดี๋ยวไปดูโครงสร้างนะครับ อันนี้เป็นฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนนั่งสักนิดนึงครับ ตรวจสอบนะครับ นี่ไม่มีชนนะครับ แน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันสักนิดนึงนะฮะตัวนี้ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าตัว plus นะครับภายในของเขาจะเป็นแดงดำนะครับเนี่ยสังเกตนะครับจะเป็นแดงดำนะครับพวงมาลัยอะไรต่างๆนะครับนะครับเป็นสไตล์ เอ เอ็ม จี นะครับ plus นะครับแล้วก็จอแสดงผลลายไม้นะครับลายไม้ทั้งแผงประตูนะครับแล้วก็คอนโซลกลางนะครับเครื่องเสียง Burmester นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็แผงประตูด้านข้างเบาะอะไรก็จะเป็นสีแดงดำนะครับได้หลังคาตัวนี้เนี่ยจะเป็นหลังคาแบบครึ่งเดียวนะครับเป็นแบบ moonroof นะครับแล้วก็ได้อ่า head up display นะครับตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาจะมี head up display นะครับอยู่ตรงหน้าคอนโซลนะครับมี head up display เวลาเรามองเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นอ่าสะท้อนขึ้นมาพวงมาลัยนะครับมี paddle shift มาให้นะครับแล้วก็ push start พวงมาลัยปรับขึ้นลงนะครับแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้เนี่ยสวยงามนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยตัวนี้นะครับฟังก์ชันสามารถปรับใช้ได้นะครับตามความต้องการของอ่าคุณลูกค้าหรือเพื่อนๆนะครับก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะพับเบาะอะไรต่างๆได้นะครับอ่ะมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยเบนซินนะครับนี่ให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับให้ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับให้ดูน็อตให้ดูโครงสร้างที่เพื่อนๆชอบนะครับอย่างที่บอกครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินนะครับตัวนี้ก็ขับขี่สนุกนะครับจะต่างจากตัวดีเซลนะครับบางคนไม่ชอบเครื่องยนต์ดีเซลก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับแล้วก็ราคาจะถูกกว่าตัวดีเซลประมาณนักแสนหนึ่งถึงสองแสนนะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่เขาเรียกอะไรแล้วแต่ผู้ขายนะครับแต่คันนี้เราเปิดอยู่ที่หนึ่งเจ็ดเก้าเก้านะครับไม่แพงนะครับโครงสร้างอะไรต่างๆให้ดูเรียบร้อยนะครับย้ำกันอีกสักครั้งนึงครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับอ่าสองห้าศูนย์นะครับเบนซินนะครับรถมือเดียวนะครับวิ่งแสนหนึ่งนะครับรถออกนครสวรรค์นะครับคันนี้ใช้ที่นครสวรรค์ย้ายเป็นหนุ่มกรุงเทพต้องเสียดายด้วยนะครับคันนี้จองไปแล้วนะครับจองไปแล้วจองตั้งแต่ก่อนที่จะลงคลิปนะครับแต่ว่าเรายังมีเข้ามาใหม่อีกนะครับยังมีเข้ามาใหม่อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้คันนี้หรือว่าอยากได้รถแบบนี้ก็ช่วงนี้นะครับกดติดตามกด subscribe ไว้เลยนะครับแล้วก็ใครที่มีรุ่นนี้นะครับอยากจะขายก็ติดต่อที่ AB Premium Motor มาเลยนะครับให้ราคารุนแรงให้ราคาสูงแน่นอนนะครับอย่างที่บอกนะครับติดต่อมาได้เลยที่ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สามตัวห้าสี่ตัวชอบ GLC รัก GLC โทรมาครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.